พบกับพี่โนบิตะนะครับจากช่อง YouTube Isuzu by โนบิตะนะครับวันนี้วันที่เราเจอกันก็ตรงกับวันจันทร์สดใสที่ 22 มีนาคม พ.ศ. 2564 แล้วนะครับเหลือแค่ไม่กี่สัปดาห์ที่พี่โนบิตะจะได้อยู่อุบลนะครับที่ พี่โนบิตะจะเตรียมความพร้อมไปชลบุรีแล้วนะครับก็คงจะไม่ได้ถ่ายและจะได้ลงคลิปถี่แล้วนะครับวันนี้อยู่กับเจ้าตัว All New Isuzu D-Max Cab 4 1.9 S นะครับราคาเงินสด 686,000 บาทนะครับเป็นสีเงินโบฮีเมียนเมทัลลิกนะครับ ขวัญใจรถตำรวจขวัญใจแต่งซิ่งนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ การออกแบบนะครับด้านบนเป็นเสาอากาศทรงมาตรฐานนะครับด้านข้างก็จะเป็นกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับปรับองศามุมมองด้วยระบบไฟฟ้านะครับพับ อัตโนมืออยู่นะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นสีเทานะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับหรือแบบ multi-reflector นะครับบ้านเราเรียกอะไรไฟหน้าตาเพชรนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น ไฟเลี้ยวนะครับ ช่องไฟตัดหมอกนะครับสำหรับติดตั้งไฟตัดหมอกสามารถติดตั้งจาก แผนกอุปกรณ์ตกแต่งได้ทันทีนะครับไม่รู้ราคาเหมือนกันเนาะเพราะว่าพี่โนบิตะก็ไม่ใช่แผนกขาย มาดูกันเลยนะครับ ขุมพลังก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,900 ซีซี 1.9 นะครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้าที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรที่ 3,600 รอบต่อนาทีจับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับและเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนั่นเองนะครับส่วนเจ้าตัวเกียร์อัตโนมัติราคาก็จะ เพิ่มนิดหน่อยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ระบบกันสะเทือนหน้าก็จะเป็นอิสระปีกนก 2 ชั้นพร้อมคอยสปริง นะครับและโช้คอัพแก๊สนะครับ แล้วก็เหล็กกันโคลงนะครับ ยางนะครับซีรีส์ยางก็จะเป็น 215/70 R15 นะครับ เป็นล้อกระทะเหล็กฝาครอบดุมล้อสีเงินนะครับ แชสซีก็จะเป็น Isuzu Dynamic Drive Platform นะครับผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยี WSSP นะครับ กระจายน้ำหนัก มากขึ้นนะครับ การจัดวางเครื่องยนต์นะครับแบบ Semi Midship นะครับ กระจายน้ำหนักได้สมดุลกับตัวรถมากขึ้นนะครับ ช่วงล่างเป็นแบบ อิสระปีกนกอยู่นะครับถ้าเป็นคอยสปริงจะเป็นรุ่น Highlander นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับก็จะอยู่บริเวณด้านข้างตัวถังนะครับ อักษร Cab 4นะครับเป็นสติกเกอร์สีเทานะครับ กระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็จะมีครีบ aerodynamic ตรงนี้นะครับช่วยในการทรงตัวนะครับ สามารถพับเข้าได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็กางออกอย่างนี้นะครับ มือเปิดประตูนะครับเป็นแบบสีดำนะครับ เนี่ย รุ่นความสูงมาตรฐานเนี่ยขายดีจริงๆนะครับ ช่วงล่างด้านหลังนะครับก็จะเป็นแหนบเหนือเพลานะครับเป็นแหนบ2แผ่นซ้อนนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นแบบมาตรฐานนะครับมือเปิด ฝาท้ายก็จะเป็นสีดำนะครับอักษรต่างๆเป็นสติ๊กเกอร์กันชนท้ายไม่มีนะครับสามารถติดตั้งได้จากแผนกอุปกรณ์ตกแต่งได้เลยนะครับ พื้นปูกระบะก็ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ฝาท้ายนะครับฝาท้ายก็ เปิดได้ง่ายนะครับเบาแรงดีนะครับอ้าวพี่ไม่ได้ไปเปิดหลายๆเกรดนะเนี่ย นานๆก็อยากจะเปิดให้ดูว่านี่เบานะครับแล้วก็ เบาแล้วก็เปิดง่ายด้วยนะครับปิดก็ง่ายนะครับแบบนี้ กึ๊บเรียบร้อยครับไฟเบรกดวงที่3ก็เป็นหลอด LED นะครับ ให้ความสว่างเด่นชัดเมื่อรถข้างหลังวิ่งตามมานะครับ ไฟท้ายนะครับก็ด้านบนเป็นไฟเบรกตรงกลางไฟเลี้ยวด้านล่างไฟถอยหลังนะครับ ไปดูห้องโดยสารกันบ้างครับ interior ไปเลยครับ ห้องโดยสารครับเบาะนั่งก็จะเป็นเบาะผ้าธรรมดานะครับ สำหรับ บริเวณนี้นะครับก็ยังไม่มีที่เท้าแขนมาให้นะครับ แล้วก็สามารถ ปรับเบาะลงมาได้นะครับพับลงมาเลยนี่ครับแบบนี้ตรงนั้นก็จะเป็นช่องสำหรับเก็บแม่แรงและเครื่องมือนะครับ เข็มขัดยึดนิรภัย3จุดแบบ ELR พร้อมระบบดึงหลังกลับและผ่อนแรงอัตโนมัตินะครับ ลำโพงให้มา4ตัวนะครับ ช่องแอร์ด้านหลังแล้วก็ USB charger ยังไม่มีมาให้นะครับแต่ช่องแอร์ด้านหลังเนี่ยอาจจะมีร้านรับทำอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลว่าเขาจะไม่มีนะครับ นี่ก็จะมีวัสดุบุนุ่มซอฟต์พัดมาให้นะครับมือเปิดประตู ทั้ง4บานเป็นสีดำนะครับ ที่วางขวดน้ำขนาดใหญ่ 1.5 ลิตรนะครับ4ประตูเลยนะครับ มาดูต่อครับ สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานแล้วก็เซ็นทรัลล็อกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับล็อกกระจกฝั่งผู้โดยสารนะครับป้องกันเด็กเล็กนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับ ปรับนะครับกระจกด้าน L ก็จะเป็นปรับด้านซ้ายด้าน R ก็ด้านขวามือเนี่ยครับ มาดูกันเลยครับ การตกแต่งบุนุ่ม soft touch ไม่มีมาให้นะครับก็จะเป็นพลาสติกคุณภาพสูงนะครับม่านบังแดด2ตำแหน่งนะครับ นี่อย่างนี้ครับยังไม่มีอันนี้มาให้นะครับ กระจก มือจับช่วยในการขึ้นรถนะครับ3ตำแหน่งนะครับ กระจกมองหลังนะครับก็ปรับแบบนี้นะครับเพื่อลดแสงสะท้อนนะครับ ด้านนี้นะครับช่องเก็บของด้านนี้ฮะก็จะเป็นแบบโล่งๆโจ้งๆนะครับโล่งๆโจ้งๆไม่มีอะไรตรงนี้ก็จะ ปิดได้นะครับ แล้วก็เปิดลงมาเพื่อเก็บคู่มือเก็บ สมุดรับประกันนะครับ ใบจดทะเบียนต่างๆนะครับ ช่องเก็บของด้านบนก็จะ โล่งๆโจ้งๆเนี่ยครับไม่มีอะไรเลยนะครับสวิตช์ไฟฉุกเฉินก็ออกแบบให้ใช้งานง่ายนะครับแบบนี้ นะครับถัดมานะครับ วิทยุ CD MP3 ขนาด1ดินนะครับก็ บางคนเบื่อหน้าจอ1ดินแล้วจะใส่เป็น2ดินทำได้นะครับทำได้ ด้านล่างก็จะเก็บของได้นะครับโล่งๆโจ้งๆอีกเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็จะเป็นช่อง USB นะครับสำหรับเสียบต่อแฟลชไดรฟ์ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นช่อง AUX นะครับ ช่องแอร์ก็จะมีเทคโนโลยีกรองฝุ่น High Efficiency Air Filter นะครับสามารถดักฝุ่นขนาดเล็กได้ถึงระดับ PM 2.5 นะครับ สวิตช์ควบคุมระบบปรับอากาศก็เป็นแบบธรรมดานะครับ สีดำหรูหรานะครับตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับเลือกตำแหน่งลมนะครับว่าจะให้ลม ออกบริเวณไหนนะครับที่เหมาะสมสุดตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับปรับความเร็วพัดลมนะครับปรับได้4ระดับนะครับแล้วก็ปิดไปเลยได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ AC นะครับ สำหรับเปิดปิดระบบทำความเย็นนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นสวิตช์สำหรับ ปรับน้ำยาแอร์ทำงานคู่กับสวิตช์ AC นะครับ โดยเราต้องเปิดนะครับเพื่อทำความเย็นนะครับถัดมาก็จะเป็นสวิตช์สำหรับเลือกตำแหน่งลมนะครับตัวนี้ก็จะให้อากาศหมุนเวียนภายในห้องโดยสารตัวนี้ก็จะเป็นให้อากาศภายนอกเข้ามาก็จะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เข้ามานะครับทางที่ดีทำแบบนี้ไว้ดีกว่านะครับ ล่าสุดก็จะเป็นช่อง DC 12 โวลต์ 120 วัตต์สำหรับเสียบต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ Utility มากนะครับ Isuzu รุ่นเนี้ยนะครับ คอนโซลกลางนะครับ ก็เก็บของได้นะครับ เกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์เดินหน้า6 สปีดนะครับพร้อมวงแหวน reverse ring ช่วยในการเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับรุ่นนี้ วิธีการใช้ก็ง่ายๆครับสอดนิ้วเข้าไปแล้วก็โยกเกียร์ขึ้นนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับเกียร์ธรรมดา ครับเกียร์ Overdrive 2ตำแหน่งนี้ก็คือเป็นเกียร์ที่ช่วยในการประหยัดน้ำมันนะครับ มาตรวัดเป็นหน้าวัดมาตรวัดแบบมาตรฐานนะครับพร้อมหน้าจอ MID ขนาด 3.5 นิ้วนะครับ แสดงผลอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันตำแหน่งเกียร์เวลาวันที่ความเร็วรถที่ขับไปณขณะนั้นประมาณนี้นะครับการปัดน้ำฝนก็ปรับได้ นะครับ4ระดับเลยนะครับว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ ยังไม่ปรับตั้งได้นะครับยังเป็นปรับ ความเร็วได้นะครับ ถ้ามิสนะครับก็ความเร็วปานกลางนะครับ ออฟกับปิดนะครับ ดันเข้าหาตัวก็จะเป็นฉีดน้ำล้างกระจกนะครับโลก็ปรับความเร็วต่ำ นะครับ ไฮคือปรับเร็วสุดนะครับ ถ้าปรับเร็วสุดก็ การปัดพังแน่นอนครับ <laughs> การปัดพังแน่เนี่ยนะครับตอนนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับ อันนี้นะครับระบบไฟหน้านะครับตัวนี้เนี่ย ถ้าเราเปิดปุ๊บมันก็จะมีเสียงบอกนะครับว่าเราเปิดไฟหน้าปิดครับ ประหยัดแบตให้เขาตอนนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับไฟเลี้ยวนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ไฟหน้าก็สามารถปรับระดับสูงต่ำนะครับได้4ระดับนะครับ รุ่นนี้จะมีคลัตช์มาให้อยู่นะครับเพราะว่าเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับเนี่ย ด้านล่างก็จะเป็นช่องสำหรับ เก็บเหรียญนะครับนี่ การสตาร์ทก็จะเป็นกุญแจบิดนะครับ สตาร์ทให้บิดมาทาง ขวามือจนสุดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับ เก็บขวดน้ำขนาดเล็กได้นะครับ เก็บขวดน้ำขนาดเล็กได้จุใจมากขึ้นนะครับ พูดถึงระบบความปลอดภัยกันบ้างนะครับระบบแรกก็คือระบบป้องกันล้อล็อก ABS นะครับต่อมาก็จะเป็นระบบ กระจายแรงเบรก EBD นะครับต่อมาก็จะเป็นระบบ เพิ่มแรงเบรกอัตโนมัติครับ brake assist ต่อมาก็จะเป็นระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยในการเบรก VOS ต่อมานะครับก็จะเป็นระบบปลดล็อกประตูรถ แบบจังหวะเดียวเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่ One Motion Unlock นะครับ ต่อมาก็จะเป็นระบบปลดล็อกประตูทุกบานเมื่อถุงลมนิรภัยทำงานนะครับ Crash Unlock นะครับต่อมาก็จะเป็นเข็มขัดยึดนิรภัย 3 จุดแบบ ELR พร้อมระบบดึงหลังกลับและผ่อนแรงอัตโนมัตินะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้า2จุดแบบ SRS นะครับสัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน ESS นะครับระบบเบรกหน้าดิสหลังดรัมนะครับ ระบบความปลอดภัยครบถ้วนนะครับ ถ้าข้อมูลอะไรตกหล่นนะครับพี่โนบิตะก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับเพราะช่วงนี้พี่ซีเรียสนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ